สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง ใจประสงค์แล้วสิมาเก็บบักอีโก่ย เพิ่นว่ามันกินได้สิลองเอาไปดองเบิ่งก่อนนะ นี่คือหมากอีโก่ยค่ะพี่น้อง บักอีโก่ย บักอีโก่ยหรือองุ่นป่าค่ะพี่น้อง บางบ้านเพิ่นก็เอิ้นว่าส้มกุ้งค่ะ นี่คือเครือบักอีโก่ยค่ะ พอดีเครือนี่เพิ่นตัดต้นไม้มันได้ล้มลงค่ะ ประดมจะมาเก็บเอาไปลองดองมันกัน เพิ่นว่าถ้ากินหลายมันคันกินได้ค่ะพี่น้อง ตอนเป็นเด็กน้อยบ่กล้ากิน เพิ่นว่ามันเป็นหมากตะเบือกินบ่ได้ ทีนี้พอมาศึกษาแล้วกับมีหลายคนเพิ่นว่ากินได้ ก็เลยสิลองเอาไปดองเบิ่ง นี่ค่ะคือเครือของหมากอีโก่ยหรือองุ่นป่าค่ะ เป็นจั่งซี้เด้อค่ะหมากองุ่นป่า นี่เครือนี่ล้มลงตัดไปแล้วค่ะ ตัดไว้แล้ว กินได้ค่ะกินได้ แต่ว่าถ้ากินหลายมันจะคันคอระคายคอค่ะ กินได้เทื่อน้อยๆบางคนเพิ่นก็เอาไปใส่ตำบักหุ่ง บางคนเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดน้ำพริกค่ะ แต่มื้อนี้ป้าดมจะเอาไปดอง หน่วยดิบค่ะ หน่วยดิบบ่ทันสุก ได้มาแล้วค่ะ เอามาเด็ดออกเป็นหน่วยเป็นหน่วย หมากอีโก่ยหรือหมากองุ่นป่านี่ ตามตำราไทยนี่ เพิ่นว่าเป็นยาค่ะ เป็นยาสมุนไพร แก้ช้ำใน แก้หอบหืด ขับฟอกโลหิตระดู เถาขับฟอกโลหิตระดูเป็นยาระบายอ่อนๆ เพิ่นว่าค่ะ เป็นยาพื้นบ้านอีสาน รากก็ใช้ฝนกินน้ำดื่มแก้ไข้ ผสมกับลำต้นหรือรากรสสุคนเหงาสับปะรดตามตำราเพิ่นว่าค่ะ ประดมกะศึกษามาก็มาเว้าสู่ฟังค่ะ พอเด็ดได้แล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ฝุ่นหลายเอาเหลือ เพราะว่าตกอยู่ในป่า ตกอยู่ในป่าขี้ดินขี้ฝุ่นค่ะ ล้างให้สะอาดค่ะ ล้างหลายๆน้ำจนสะอาดพู้นละ บางเทื่อก็มีขี้เหงื่อหน่วยคล้ายๆองุ่นค่ะพี่น้อง หน่วยคล้ายๆองุ่น แต่ว่าหน่วยน้อยกว่า ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาใส่ตะแกรงไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ หมากอีโก่ยหรือองุ่นป่านี่มีชื่อเอิ้นแต่ละท้องถิ่นหลายอย่างค่ะ บางท้องถิ่นก็เอิ้นว่าส้มกุ้ง บางท้องถิ่นก็เอิ้นว่ากุย บางท้องถิ่นก็เอิ้นเครืออีโก่ย อีโก่ย เถาเปรี้ยว บางท้องถิ่นก็เอิ้นว่าเถาวัลย์ขน หรือส้มกุย ส้มออบเพิ่นก็เอิ้นค่ะพี่น้อง ทุกมื้อนี้เป็นผลไม้หายากค่ะ เกิดตามป่าบ่ค่อยเห็นดอกค่ะ พอล้างสะอาดแล้วต้มน้ำเกลือค่ะ น้ำก็เอากะว่าสิท่วมหน่วยหมากอีโก่ยค่ะ กะเอากะว่าท่วม ใส่เกลือลงพอประมาณเป็นน้ำเกลือค่ะพี่น้อง กะปริมาณตามความเหมาะสมค่ะ บ่มีสูตร ป้าดมเฮ็ดบ่มีสูตร พอเดือดได้ที่แล้วก็ปิดไฟค่ะ ปล่อยให้น้ำเกลือเย็น หลังจากนั้นก็นำมาดองใส่ขวดไว้ค่ะ หาขวดหรือภาชนะอันใดก็ได้ ป้าดมได้ขวดโหลค่ะ เอาหมากอีโก่ยที่ล้างสะอาดแล้วใส่ลงไปค่ะ เปลี่ยนขวดใหม่ค่ะ เอาโหลที่พอดีแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ เปลี่ยนใส่ขวดใบใหม่ เสร็จแล้วเทน้ำเกลือที่เย็นลงไปค่ะ ใส่น้ำเกลือที่ต้มสุกเย็นแล้วลงไปในขวดให้ท่วมให้เต็มค่ะ ใส่ให้เต็มปิดฝาให้สนิท ปิดฝาขวดให้สนิทแน่นค่ะพี่น้อง นี่เรียบร้อยแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปล่อยถิ่มไว้สามถึงสี่คืนค่ะ แต่ป้าดมปล่อยไว้สี่คืนค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นนำมาเปิดเทน้ำเกลือออกค่ะ ล้างให้สะอาดเก็บไว้ในโถคือเก่าค่ะ เอาไว้ตู้เย็นไว้กินหลายมื้อ เอามาลองชิมเบิ่งค่ะ ลองชิมเบิ่ง จิ้มเกลือค่ะ เกลือพริกน้ำตาลผสมกัน นี่ค่ะ สีสันน่ารับประทาน แต่ว่าอย่ากินหลายเด้อค่ะ มันจะคันคอ แซ่บค่ะพี่น้อง ซิมเบิงซิมเบิง แซ่บค่ะ กินหลายบ่ได้ค่ะพี่น้องอย่าเกินห้าหน่วยเด้อ ขอบคุณที่รับชมหากชอบใจพอใจแล้ว กดไลค์กด ซับสไครบ์กดกริ่งกิ้งกลิ้งให้บ้านพยุงวงศ์โดยประดมนี่เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือในมันค่ะพี่น้องอย่ากินเด้อในมันคันคอ โชคดีไม่ใช่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง กินแล้วก็แซ่บ น้ำลายไหลค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ โชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีจ้า